ยินดีต้อนรับสู่ Jollitific Lab พื้นที่ที่ให้เราให้ความสงสัยเป็นเหมือนประกายไฟเล็กๆ ที่จะพาเราไปเข้าใจโลกแบบเป็นมนุษย์จริงๆ เพราะที่นี่เราพูดภาษาคนให้คนได้ฟังกันจริงๆค่ะ ช่วงนี้ดูเหมือนนมจะกลายเป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะมาก จนเราเองก็แอบสงสัยเหมือนกันค่ะว่า นมแท้คืออะไร นมสดคืออะไร และนม ยู เอช ที ล่ะ คืออะไร ทำไมนมบางเจ้าอยู่ได้หลายเดือน แต่บางเจ้าบูดภายในหนึ่งวัน และที่ทำให้สงสัยที่สุด คือประสบการณ์ของเราเองในฐานะผู้บริโภคธรรมดาธรรมดา เราซื้อนมสดแกลลอนมาจากแบรนด์หนึ่ง เปิดวันแรกโอเคดีอยู่ค่ะ พอมาวันที่สอง บูดเรียบร้อยจ้า ทั้งที่ยังไม่ถึงวันหมดอายุด้วยซ้ำ พอจะถามแบรนด์ก็ต้องกรอกฟอร์มยาวเป็นหางว่าว สุดท้าย เราก็ทำในสิ่งที่ผู้บริโภคทำเสมอคือ move on แล้วไปซื้อยี่ห้ออื่นแทนค่ะ ง่ายกว่า เร็วกว่า แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลามาปวดหัวกับการกรอกฟอร์มค่ะ เรื่องเล็กๆแบบนี้เลยกลายเป็นคำถามใหญ่ แท้ที่จริงแล้ว มนุษย์ดื่มนมจากสัตว์อะไรได้บ้างนะ และทำไมนมบางแบบถึงเสียง่ายเหลือเกิน วันนี้เราจะเปิดห้องทดลองเล็กๆของนม เพื่อให้ความสงสัยของเราคลี่ออกอย่างมีสติค่ะ นี่เป็นหนึ่งในฟันแฟกต์ที่สวยงามมากนะคะ มีแค่มนุษย์เท่านั้น ที่ดื่มนมข้ามสายพันธุ์ตอนโต สัตว์อื่นไม่มีพฤติกรรมนี้เลย เพราะเอนไซม์ย่อยนมลดลงหลังหย่านม นมถูกออกแบบเฉพาะสำหรับลูกของสัตว์แต่ละชนิด โครงสร้างโปรตีน ไขมัน ต่างกันมาก จนสัตว์อื่นย่อยไม่ได้ แต่มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตพิเศษ ที่ดัดแปลงวัฒนธรรม วิถีชีวิต ให้ร่างกายค่อยๆปรับตาม โดยธรรมชาติ มนุษย์ดื่มนมจากสัตว์ได้แค่ สี่ถึงห้า ชนิดเท่านั้น ได้แก่วัว แพะ แกะ ควาย และอูฐค่ะ เพราะโครงสร้างนมของสัตว์เหล่านี้มีแลคโตส หรือน้ำตาลจากนมในระดับที่มนุษย์ย่อยได้ โปรตีนเคซีนอยู่ในรูปแบบที่เข้ากับระบบย่อยของเรา ไขมันแตกตัวไม่ยากเกินไป และไม่มีสารพิษเฉพาะสายพันธุ์ของสัตว์บางชนิด ย้อนกลับไปในยุคโบราณนะคะ กลุ่มชนที่เลี้ยงสัตว์พวกนี้มานาน ร่างกายก็จะปรับตัวย่อยนมสัตว์ได้ในวัยผู้ใหญ่ เรียกว่า lactase persistence คือความสามารถในการย่อย lactose ได้แม้โตแล้ว lactose เท่ากับน้ำตาลในนม lactase เป็นเอนไซม์ที่ใช้ย่อย lactose ค่ะ ถ้า lactase เยอะจะสามารถย่อยนมได้ ถ้าน้อยจะทำให้ท้องเสีย ท้องอืด หรือปวดบิดได้ คนไทยจำนวนมากมีแลคเทสต่ำเมื่อโตขึ้น เพราะเป็นพันธุกรรมของภูมิภาคเราเอง เลยเกิดความเข้าใจผิดว่า ผู้ใหญ่ห้ามกินนม ซึ่งไม่จริงเลยค่ะ เพียงแต่ต้องเลือกนมที่เข้ากับร่างกายเราเท่านั้น แล้วทำไมนมบางแบบบูดเร็ว บางแบบอยู่นานมาก คำตอบอยู่ที่การแปรรูปหรือ processing ค่ะ นมสดแท้หรือ fresh milk ผ่านความร้อนต่ำ ฆ่าเชื้อเฉพาะบางส่วน แต่ยังเหลือจุลินทรีย์ธรรมชาติอยู่ อายุจริงหลังเปิดประมาณหนึ่งวันค่ะ เสียง่ายมาก ไวต่ออุณหภูมิมาก นี่คือธรรมชาติของนมสด ส่วนนม ยู เอช ที ผ่านความร้อนสูงมาก แทบไม่มีเชื้อหลงเหลือ จึงอยู่ได้หลายเดือนโดยไม่ต้องแช่เย็น แต่ไม่ได้แปลว่าปลอมนะคะ แค่ผ่านกระบวนการที่ต่างกัน ดังนั้น นมสดบูดเร็ว ไม่ได้แปลว่าไม่ดี แต่แปลว่ามันสดจริงๆค่ะ ช่วงนี้มีการพูดถึงเรื่องนมแท้บนโซเชียล บางคนสงสัยว่า นมแท้ในเมืองไทยเนี่ยหายากไหม นมบางยี่ห้อเป็นนมผสมหรือเปล่า นมแยกชั้นคืออะไร นมที่บูดเร็ว แปลว่าปลอดภัยหรือเปล่า แทนที่จะไปตัดสินว่าใครถูกใครผิด เราลองมามองในมุมคนช่างสงสัยกันดีกว่าค่ะว่า ทำไมนมหนึ่งขวดถึงพาเราไปสู่คำถามใหญ่ ระดับวิวัฒนาการมนุษย์ได้ และพอศึกษาจริงๆ เราก็พบว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับแท้หรือไม่แท้แค่สองคำ แต่มันเกี่ยวกับ Science บวก Biology ของนมแต่ละชนิดทั้งหมด แล้วนมคนล่ะ ผู้ใหญ่ดื่มได้ไหม ในทางชีวภาพ ดื่มได้ค่ะ ในทางสรีรวิทยา ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเป็นพิเศษ ในทางกฎหมาย ห้ามจำหน่าย ในทางวัฒนธรรม ไม่ใช่เรื่องที่ทำกันทั่วไปค่ะ ดังนั้นคำตอบคือ ผู้ใหญ่ไม่จำเป็นต้องดื่ม ไม่มีประโยชน์พิเศษ และไม่ใช่อาหารที่เหมาะกับตลาดทั่วไป ประสบการณ์นมบูดเร็วของเรา มันไม่ได้ทำให้เราหงุดหงิด แต่มันทำให้เราสงสัยค่ะ แต่แทนที่ความสงสัยนั้นจะถูกจัดการง่ายๆ ระบบร้องเรียนกลับยากยิ่งกว่าการขอวีซ่า ทั้งที่ผู้บริโภคกำลังเสียเวลาให้ feedback ฟรีๆ ที่แบรนด์ไม่ต้องจ้างวิจัยผู้บริโภคสักบาทเดียว พอขั้นตอนยากเกินไป ผู้บริโภคก็ทำสิ่งที่มนุษย์ทุกคนทำ คือสลับยี่ห้อทันทีค่ะ และนี่แหละ insight ล้ำค่าที่แบรนด์มักมองข้าม เพราะความจริงคือ คนไม่ได้เปลี่ยนแบรนด์เพราะโกรธ คนเปลี่ยนเพราะมันง่ายกว่า สุดท้ายแล้ว นมหนึ่งแก้วทำให้เราเห็นภาพใหญ่ของวิวัฒนาการมนุษย์ ชีวภาพ การแปรรูปอาหาร พฤติกรรมผู้บริโภค และความสัมพันธ์ระหว่างเรากับสิ่งที่เรากิน ขอบคุณที่มาสงสัยด้วยกันในวันนี้นะคะ และนี่คือ Jollitific Lab เมื่อความสงสัยเติบโตมาอย่างมีสติ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย